เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร พี่เทคสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้พี่เทคมีความสุขมากๆ แล้วก็พี่เทคอย่าโหดกับหนูมากนะ หนูกลัว บ๊ายบายค่ะ
อย่าโหดกับผมเลยนะครับ โย่ พี่เทคครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อ จุบุจุบุ พอละ
เทคค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้พี่เทคมีความสุขมากๆหวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะอยากเห็นรอยยิ้มจากพี่เทคนะคะบาย
เขิน พอแล้ว ไปหินออกไหมเนี่ยว่าเปียก เอากระเป๋าเราไปวางก็ได้ ใกล้ไปปะ
ใกล้บ้าอะไรไกลเนี่ย
มันมีเสียงอื่นแทรกแซงอ่ะเทค
แกว่า อาจจะใส่โทรศัพท์ในห้องน้ำด้วย
บ้าไม่เอาตลก มันก็ไม่ตรงกับปากสิคะ ให้สมาชิกนี้ไปก่อน สมาชิก Waii Lud-Lid เดิน เทคอยากเห็นวิวอ่ะ เทคกล้อง
มาดูดิ
จะเดินมาทำไมวะ
มาดูดิ
โอ้ เสียงมันจะเข้ากล้องไหมเนี่ย
สวยนะเทคสวยมากเลยตอนเนี้ยดูวิวเนี่ย
การแสดงอะไรของเขาเนี่ย บ้าจัง
อีเทคเร็วไปจะหมดแล้ว
นั่งยังไงอะเทค ไม่เป็น นั่งยังไงเทค
เงยพี่เชียร์
เพียบไหมเทค
อ่า
ไม่จะเรียบร้อยไปปะ แล้วมือเทค
โทษนะคะถ่ายตั้งนานแล้ว